อืม อืม แล้วไม่อีกไหมคะ
เย้สวัสดีทุกคนเลยอ้าววันนี้ฝากสัจธรรมของแพงตั้งแต่ต้นคลิปนะฟังไว้นะว่าอย่างไรก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณก็เรียกว่าคิดในเส้นทางที่ไม่ใช่ตัวเองเนี่ย คิดยังไงก็เข้าเนื้อเห็นไหมไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามหรือมีความเชื่อใดๆก็ตามที่รับมาจากคนนู้นคนนี้คนนั้นนะที่ทำให้ตัวคนนี้ไม่เบานะเพราะฉะนั้นจงรู้ไว้เลยว่าสัญลักษณ์ที่จับได้ตัวเองได้ง่ายที่สุดก็คือหนักหรือเบาโอเคไหมถ้าคุณรู้สึกว่าฟังแล้วมันเบามีพลังกำลังใจนั่นแสดงว่าถูกทางแล้วแต่ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าหนักไม่ใช่ตัวเราแล้วก็ไม่เป็นความจริงแล้วก็ รู้สึกแย่กับตัวเองหรือว่าอะไรนะเขาบอกว่าต้องฟังคำคอมเมนต์นะที่ว่าเพื่อจะได้ปรับปรุงตู้ๆใดๆก็ตามใครฟังก็รู้สึกไม่ดีทั้งนั้นเพราะฉะนั้นจงรู้ไว้ว่านั่นไม่ใช่ตัวคุณโอเคไหมลูก แพงมากลึกมากรักทุกคนเหลือเกินวันนี้ก็ฝากด้วยรักครูพลอยสบายฝากที่นี่รักทุกคนเลยเย้อ้าวสวัสดีทุกคนเลยเย้อ้าวจะให้ดูให้ดูให้ดู ให้ดู ให้ดู <laughs> ควิน น่ากินมากเลยเมื่อกี้ก็คือรอไม่ไหวแล้วก็ต้องไปก่อนแล้ว
สวบก่อน
รอไปสักกล่องแล้ว นะเด็กน้อยพามากินอีกแล้วเด็กน้อยพามากินมาเที่ยวพามาเที่ยวอีกแล้วลูก
แชร์แชร์
กินยังไงก่อนกินทันไหม
เนื้อ A5
กินยับ อ้าวสวัสดีทุกคนเลยเย้อ้าววาดอยเฮลโลสวัสดีจ้าเด็กน้อย เย้อ้าวมีอะไรจะฝากเพื่อนๆไหม
เอ๊ อยากจะฝากโอ้โห หน้าผ่องผ่องไม่ไหว
จัดไปเลย
เออฟินมาก
หน้าเปลี่ยนกันไปหมดเลย
หน้าเปลี่ยน
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มาก เอ้ยดูดิเออหน้าเปลี่ยนกันจริงๆ เออ
มา private coaching แต่ละทีก็คือหน้าไม่กลับที่เดิมนะ
หน้าไม่กลับ
หน้าไม่กลับที่เดิมนะลูก
กูไม่กลับแล้วนะเออ
ถูกไม่กลับแล้วมีแต่ว่า
หน้าเด้งไม่ไหว
หน้าเด้ง
เออหน้าเด้งไม่ไหว
ดูกระจกแล้วก็งงตัวเองว่านี่ใครวะ
<laughs> อุ้ยเพราะว่าเราปั่นโฟไงคุณครูใช่ไหมแม่เราปั่นโฟกันข้างบนแบบ
เนาะสัจธรรมเนี่ยได้ทุกอย่างเลยทุกคน ใช่ แพงมาก
ตั้งใจมากอ่ะเออปั่นโฟบนสวรรค์แบบวอเทคเลยอ่ะเออ
ถูกต้อง ลึกมาก ใครจะไปในเส้นทางนี้ก็ต้องให้เวลากับตัวเองเนาะในการอยู่ในพื้นที่สวรรค์เนาะ
ใช่อืม
เอาให้วาเดียฝากก่อน
อะไรนะ
ทิ้งท้ายเพื่อนๆ
ทิ้งท้าย
ใช่เพราะว่าเราต้องกินก่อนเพราะเดี๋ยวพี่เขารอ
ใช่ นี่เดี๋ยวให้
ได้เลยค่ะ
นี่ไง โอ้นี่ไงเนื้อ
ควิน
นี่เราใช้กล้องแบบ
จะเป็นวัน
อุ้ย วากิวครับ
นี่ไงถ่ายข้างหลังให้เขาดูเลย
ชอบมากเลยคุณครูบอกว่า
ถ่ายข้างหลังให้เขาดูมาเลย
คุณครูบอกว่าอยากกินหวานหวานใช่ไหม
อยากกินหวานหวานจัดให้เลยน้องจัดให้
เนื้อ ตอนแรกก็คือจะวาร์ปญี่ปุ่นแล้วครับล่าสุด
เกือบจะไปญี่ปุ่นกันแล้ว
เกือบจะไปแล้วคืนนี้
โอ้ยยา
ไอ้
ซูมที่คูณ
ซูมอ่ะซูม ชัดไหม
นี่เนื้อเอไฟนั่นน่ะดูทรงฮะ
ดูดิ
โอ้
อลังการ
ใครดูไลน์นี้ก็คือช่วยไม่ได้จริง
สุขิตพูดเลยอันนี้
ก็คือเป็นเพจกินนะ
อร่อยมากอร่อยมากร้านนี้
เพจสัจธรรม นี่มาดูแล้ว
อันนี้จุ้มไข่ค่ะนี่เดอะเบสต้องแบบจุ้มไข่อ่ะวันจะหวานมากๆเลยอุ้ยเนี่ยมันจะหวานยำอย่างคุณครูก็คลุกๆนะ
ต้องคูมมันจะคูมอ่ะ เนี่ย ปาด
คลุกๆแล้วก็ซวบเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดู
คุก คำเดียวคำเดียว
คำเดียว
นะโอ้โหซูมออกก่อนซูมออกก่อน
สู่ขิต เอาซุป ซูมออกไงวะ โอเคอ่ะ
ซูมออกด้วย
เอาด้านหน้าปะ อ่ะด้านหน้า
กล้องหลังถ้าดูดีก็จะ
อ่ะให้คุณครูเห็นได้นะ
กล้องหลังดีไหม
อ่ะได้ค่ะอ่ะได้ค่ะ
ดีไหมดีไหม
ดีค่ะสวยค่ะ
ถ้าดีต้องเงยข้างบน
นี่ค่ะโอเคค่ะ
ดีมาก
ไปค่ะ โอ้โหมันต้องกรวกเข้าไป
หวานกวบ
หวานเจียว
ทิชชู่ไปไหน
ทิชชู่อยู่นี่ค่ะ
พอแล้ว
อ่ะ
อร่อย
คุณคิดไหมเอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมันต้องอย่างนี้
เป็นเขาเรียกว่า private coach กินนะ
โค้ชกินแล้วนะก็คือตามได้เลยทุกร้านบอกเลยว่า กูรู้ทางด้านนี้มาเองก็กลัวเข้าไปนะ
หวานน่าอร่อย
หวานมาก
หวานมาก ตัวงานเด็กๆทุกคน กินให้ดู <laughs> ตลก รักทุกคนเด้อ
ฝากได้ไงอ่ะบอลเห็ดเลยเนาะ
ถือกล่อง
อ่ะค่ะ
ถือ ถามว่าอะไร
แข็งมาก
นึกไม่ออก
นึกไม่ออก มันนึกถึงจะกินแล้วตอนนี้
คุมไปเลย ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ
ก็คือไปเรื่องมันงาใช่ไหม
กินก่อนกินก่อน ได้ก่อนได้เลย ไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้องรีบเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ใจเย็นๆ
ไปอย่างอื่นก่อนไปอย่างอื่นเอานี้ก่อน
เป็ดเหรอ
ไปอย่างอื่นก่อน
โอ้ยมันแบบน่ากินมากเลย
ของเทพๆมันต้องมีเวลาให้นัว
โอ้ยกินมากเลย เอาไว้กินสัก30,000 แผ่น
เพื่อนๆได้สาระกลับบ้านไหมคะ
เออ เพื่อนๆก็คือได้มากินดูมาดูของกินตอนดึก
เด็กบอกว่าบักธงไปเส้นทางนี้ด้วยค่ะ นะ
คุณครูมีกันแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ไปเลย
น้องเป็ดก่อนไหมคะ
อ้วก ได้เลยค่ะไปก่อนเลย
อืม อืม
อ้าวรักทุกคนเลยอ้าวเดี๋ยวให้เขาดูเป็ดก่อนอีกอ้าว
อืม มาอืม
กินก่อนเลยให้นัวไปก่อนเลยตามสบายเลย ให้มันลึกซึ้งกับรสชาติดูน้อง <laughs> ไม่ไหวแล้ว
อร่อย
<coughs> นี่ใคร
อร่อยเดี๋ยวมาอีก
เนี่ย
อร่อยมากเลยน้อง
อ้าว
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีทุกคนเลยอ้าวรักทุกคนเลยนั่นแหละวันนี้ก็ฝากของเจ๋งๆ
ถือให้ค่ะ อืม
ฝากของเจ๋งๆไว้เลยนะว่านั่นแหละอย่างไรก็ตามเนาะให้จับความรู้สึกว่าหนักหรือเบาและที่สำคัญก็คือเพิ่งไปทวนกายทองคำมาแพงมากเลยเนาะ
พูดถึงเรื่อง
เมื่อกี้ขับรถอยู่ก็จะทวนกายทองคำ
ที่พูดถึงเรื่อง
การไม่รู้มันแพงไง
ถ้าเรา ไปฟังแบบ หมอหรือว่าไปฟังแบบนู่นนี่นั่นน่ะ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ่ะเห็นไหมพูดอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าโอ้โห
อืม ไม่ได้ อะมันลึกแล้วแม่ก็พูดถูกจริงๆอะว่าต้องไปฟังเองนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องใครอยากที่ว่ากระจ่างเรื่องสุขภาพนะอย่างแท้จริงนะการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐอย่างแท้จริงแต่จงรู้ไว้ว่าถ้าคุณแก้ไม่ถูกจุดเนี่ยก็คือค่าหมอแม่งแพงกว่าค่าเรียน
จริงอันนี้ไม่เรื่องจริงมากเลย
ค่าปัญญา
เรื่องจริงมากเลย
นั่นเลย
คือหมายว่า
กำลังหวานหวานอ่ะเอ็นดูอ่ะบ้าเดี๋ยวกูคุยก่อนก็ได้ เอาเชิญหวานให้เสร็จก่อน
<laughs>
เนื้อมันหวานนะลูก
ถือให้อ่ะ พวกถือให้
นั่นแหละเนาะ อะไรนะถึงไหนแล้วมางงไหม
อ่ะคุณครูกินเป็ดเลยไหม อันนี้เป็ดเหรอคะ
อ้าวเดี๋ยวขอที่ขอตะเกียบใหม่ก่อนเนาะ
คือจะบอกว่ามันอ่ะ มันแพงมากเลย เพราะว่า พอได้กลับมาย้ำก็จะบอกว่าเดียก็ไม่ลูกก็ไม่ได้ยังไม่ได้เข้าไปเก็บกายทองแล้วคุณครูบอกว่า
ไม่ได้ทวนกายทอง กายทองคำนี่แพงมาก
คุณครูก็เปิดกายทองทวนด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
ก็เลยได้ฟังย้อนไปด้วยเลยอะไรเงี้ยเพราะว่า
สัจธรรมมันใช้ได้ทุกเรื่องไง
ตอนนี้ไปอยู่ในเลิฟไงก็เลยยังไม่ได้ไปเก็บแล้วก็เอากายทองไว้ที่หลังเหมือนกัน
ใช่
แต่ก็รู้สึกว่าโอเคแหละคือบอกกับทุกคนว่าแบบไม่ต้องรอ
ใช่
ให้มันไปถึงจุดนั้นก่อนหรือว่ามีอะไรรู้เรื่องนะเมื่อวานนะเรื่องรู้เรื่องนะ
อย่ารอให้สายเกินแก้ อย่าให้สายเกินแก้ไหนพิมพ์ประโยคนี้หน่อยพิมพ์ประโยคนี้ว่าอย่าให้สายเกินแก้เนาะ
ย้ำมาก
ถ้าใครได้มารู้ก่อนเนี่ยก็คือเป็นประโยชน์ต่อชีวิตมหาศาลนะไพศาลเลยเนาะ
นี่ไง แล้วก็เรื่องที่รักดูเหมือนจะเป็นโรคที่รักษาไม่ได้อ่ะนู่นนี่นั่นอ่ะเมื่อกี้ก่อนที่จะลงรถอ่ะ
จริง ใช่
ก็แพงมากเลย
ใครตื่นรู้สัจธรรมนะไม่ต้องเฉียวเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอีกเลยนะฟังไว้นะนี่คือยารักษาทุกโรคอย่างแท้จริงนะถ้าคุณไม่เก็ตข้อนี้เนี่ยก็แก้ข้างนอกกินข้างนอกอยู่เรื่อยไปไม่เคยหาย่
ใช
ไม่เคยจบเห็นไหมล่ะ
ใช่
บางคนกินให้หน้าเด็กตุ๊ดตุ๊ดใดๆก็ตามแต่นี่ดูสิเรามาสัจธรรมก็คือหน้าเปลี่ยนกันหน่อย
หน้าเปลี่ยน หน้าเปลี่ยนเนาะ
<coughs>
หน้าเปลี่ยน
หน้าเปลี่ยนกันไม่ไหวแล้วไว้ก็หลอกกันไม่ได้ด้วยอันนี้ต้องจิ้มอันนี้ไหม
จิ้มอย่างนี้ก็ได้ค่ะหรือจะพอนสึก็ได้
อันนี้ก่อนเลยเอาเดียไปก่อนเลย
นะ
เดียคุยไปก่อนเลย
นั่นแหละก็คือจะบอกว่าแพงมากแหละปัญญา
หน้าเดียไป
หน้าลูกเลยเหรอ โอ้โหหน้าก็คือ
หาตั้งไม่มี
เขินตรงนี้แหละเขินตรงความหน้าแบบหน้าแบบออร่าไม่ไหวอ้าวคุณครูไป
หน้าแบบใครวะ
หน้าแบบใครวะ เป็นไงควิน
จบไหมจบไลฟ์ดีกว่า
จบไหม
เราปิดไลฟ์กันก่อนดีกว่า
<laughs> ปิดไหลไปกิน
รู้แล้วอยากกินมากกว่า เดี๋ยวค่อยไลฟ์ดีกว่า น้องคนเดิม
เดี๋ยวค่อยไปแนะนำละโค้ดเอ้ยค่อยมาแนะนำไอ้นี่ไหม คาร์ด นี้ไปกินก่อนไหมมาแบบว่า
วันนี้ผักของแพงเนาะนั่นแหละก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้เลยว่า
โห
ใครเขาเรียกอยากสลัดออกนะเรื่องสุขภาพอย่างแท้จริงนะเพราะบางคนเนี่ยคือคาราคาซังทั้งปีทั้งชาติแล้วไม่หาย เป็นโรคเป็นนู้นเป็นนี้เป็นนั้นโรคซึมตืดใดๆก็ตามที่เขาปลูกฝังกันมาเนาะถ้าใครไม่เก็ตเรื่องปัญญาที่แท้จริงเนี่ยก็เป็นเหยื่อการตลาดอยู่ล่ำไปโอเคไหมทุกคน พอคุณเกิดปัญญาเนี่ยคุณก็ไม่ต้องอยู่ท่ามกลางโรคภัยไข้เจ็บอีกเลยใช่ไหมเดีย
หัวใจเนาะ ใช่นี่เราก็
ทุกคนที่อยู่ในชาวอินสปายเนี่ย
ดูนี่
หัวใจ น่ารัก ทุกคนที่อยู่ในชาวอินสปายเนี่ยเขาเรียกว่าไม่แต่โรคภัยไข้เจ็บเลยเห็นไหมเป็นความรักแล้วก็มีกำลังวังชามีชีวิตชีวาคุณรู้ไหมมันไม่ใช่แค่สุขภาพดีธรรมดาแต่การมีชีวานี่คือ
โอ้ย
ยิ่งกว่าสุขภาพดีแข็งแรงอ่ะนึกออกปะล่ะ
ทุกเรื่องทุกสิ่ง
ก็อยากให้ทุกคนได้เข้าใจแล้วก็ได้รู้แล้วแถมยังกินอะไรก็ได้เห็นไหมอิสระเบาสบาย
โอ้
โอ้ยลันลาชีวิตมันลันลา
กินอะไรก็ได้ เองแล้วคุณครูบอกว่านี่อะไรนะคุณครูบอกว่าอะไรวะตอนที่ก่อนออกมาที่คุณครูบอกว่าอะไรนี่คือแบบกินอะไรแบบที่คุณครูบอกลูกอะประโยคอะไรอะ
กินแล้วไปไหนอ่ะ
กินแล้วไปไหนอะ
กินอะไรก็อร่อยกินอะไรก็ฟินเนาะไม่ต้องกลัวโรคภัยไข้เจ็บเลยมีแต่แข็งแรงอีกยิ่งขึ้นไปเลยอ่ะเนี่ย
กินแล้วไปไหนอะ กินแล้วมันหายไปไหนอะ
ลึกมากเนาะ อันนี้ก็นั่นแหละฝากทิ้งท้ายไว้ทุกคนเลยก็นั่นแหละอยากให้รู้ว่า ปัญญาคือที่สุด
ที่สุดจริงๆ
หน้าปีกกันไม่ไหว
เดี๋ยวมาอีกรอบไหมล่ะ
เดี๋ยวค่อยไลฟ์อีกเดี๋ยวค่อยไลฟ์อีกเนาะฝากแชร์ด้วยนะเด็กๆแล้วก็มีเกิดใหม่เป็นสารภาค 5เดี๋ยววันนี้อาจจะมีสอนก็ได้ใครมีคำถาม อยากถามอะไรเรื่องสัจธรรมแล้วก็ปัญญาแพงๆต้องไปลงได้ในคลาสเกิดใหม่ไปไพศาลภาค 5โอเคไหมลูกวันนี้ให้โปรสุดท้ายนะ 5,555 ภายในเที่ยงคืนวันนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมีเริ่มสอน เกิดใหม่ไปไพศาลภาค 5แล้วภาค 5เนี่ยใครอยากถามแล้วก็ถามได้เลยครั้งก่อนมีคนถามเรื่องอะไรนะครอบครัวแล้วก็ลูกเป็นตุ๊ดๆใดๆก็ตามเนาะก็คือ
ครอบครัว จะรับมือยังไง
ฟังมานะทุกปัญหาเนี่ย ที่มันไม่ถูกแก้ในชีวิตเนี่ยเพราะว่าคุณไม่กระจ่างกับมัน ความกระจ่างเนี่ยคือยารักษาโรคชิ้นเดียวที่สามารถทำให้ทุกอย่างหายได้เลยเห็นไหมเขาเรียกว่าเหมือนปาฏิหาริย์เนาะ
อืม อืม
ปัญญาเนี่ยทำให้ทุกอย่างแม่งเหมือนเกิดปาฏิหาริย์คนที่ไม่เกิดปัญญาแม่งแก้ให้ตายทั้งปีทั้งชาติมันก็ไม่หาย
อืม
เข้าใจเปล่า แล้วก็คาราคาซังอยู่นั่นแหละหรือไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องเงินหรือว่าเรื่องสุขภาพหรือเรื่องคนรักหรืออะไรก็ตามเนาะก็จะติดตรงที่ไม่กระจ่างนั่นแหละ
อืมสุภาพ
ใช้ชีวิตด้วยความก็เรียกว่าหลงลืม เนาะปิดตาสร้างไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ ใช่
อ่ะ
จริงๆก็คือไม่เป็นตัวเองอ่ะ
เวลาพูดก็คุย
ไม่เป็นซอสอ่ะไม่เป็นตัวเองไม่เป็นซอสอะไรเงี้ยคือแบบแพงมากเรื่องนี้อะไรเงี้ยคือทั้งหมดอ่ะพอมาอยู่
ไม่มีใครบอก
Love Series อ่ะแล้วมันยอดดอยจริงๆมันก็เลยทำให้รู้ว่าแบบเฮ้ยสุดท้ายมันคือความสัมพันธ์กับตัวเองกับซอสอ่ะ เรากับซอสเท่านั้นอะไรเงี้ยที่แบบทำไมเรื่องเงินไม่มั่งคั่งทำไมเรื่องความสัมพันธ์คนนั้นคนนี้เพื่อนฝูงครอบครัวคนรัก
ไม่รู้ได้ยินทำ
พ่อแม่ลูกอะไรต่างๆทุกอย่าง everything จริงกับเบลเลยนะทุกอย่างเลยนะคือเกี่ยวกับเราอ่ะไม่ลงล็อกกับตัวเอง
ถูกต้อง
คือความสัมพันธ์ตัวเรากับซอสในตัวเองอะไรเงี้ยคือแบบ
ลึกมาก
มันไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกัน
ใช่ เอาง่ายๆก็คือไม่กระจ่างเนี่ยแหละก็คือไม่ตื่นรู้สัจธรรมนี่แหละ อย่างที่บอกว่าทำไมเราถึงรู้ลึกแล้วก็ละเอียดแล้วก็เราเลือกที่เพียวแล้วก็บริสุทธิ์แล้วก็ละเอียดด้วยนะ
ใช่
ข้อสำคัญคือมีเวลาว่างในสวรรค์ถ้าคนไม่มีเวลาว่างไม่ต้องพูดถึงว่าจะไปสวรรค์ลูก
เฮ้ยเมื่อวานใช่ที่คุยอ่ะที่บอกแม่ว่า
เข้าใจปะ
มันคือแบบเราว่างไง
ใช่
คือมีเวลาว่างไงคือประเด็นคือต้องว่างแล้วต้องนิ่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
รอแป๊บ
มันเป็นแบบนี้จริงๆต้องว่างนิ่งให้กับตัวเองจริงๆคือแบบมันต้องว่างมากๆเลยอ่ะ
ถ้าไม่ว่างมากอ่ะก็คือไปก่อนได้เลย
ใช่ อย่างใน Love Series อ่ะ
ไม่นิ่งมากพอที่จะได้ของแพง
ใช่
ไหนพิมพ์ประโยคนี้ใครแชร์ไปบุญมหาศาลนะพิมพ์ประโยคนี้
จริง
ถ้าคุณไม่นิ่งมากพอที่จะฟังปัญญาให้ได้ยินเนี่ย ก็แก้ข้างนอกอยู่ล่ำไปนะมันไม่เคยจบ
จริง
ถ้าจะเอาที่สุดก็ต้องว่างให้สวรรค์
ใช่อันนี้คือแก้ที่ถูกทางจริงๆแล้วตรงจุดที่สุดอยากขยี้เลยนะว่ามันคือการตรงจุดที่สุดตรงจุดปัญญานี่คือตรงจุดที่สุดแต่ว่าตรงอื่นนะเฉียวไปเฉียวมา
ถูกต้อง
เฉียวไปเฉียวมา
แล้วไม่เจอไม่เคยจบไม่เคยสิ้น
เราไม่เจอไม่จบ
สุดท้ายก็เหนื่อยแล้วก็ไม่เบาแล้วก็ไม่อิสระแล้วก็ไม่เบ่งบานแล้วไม่เพิ่มพูน
ใช่
นี่แหละผลลัพธ์ของแพง
ใช่จริง
รักทุกคนเลยก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราเจอกันวันนี้ก็ให้โปรสำหรับไลฟ์นี้ก่อนนะใครที่เห็นไลฟ์นี้แล้วก็แชร์ไปก็บุญมหาศาลแล้วก็ 5,555 ภายในเที่ยงคืนวันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มสอนเกิดมาไพศาลภาค 5ก็คือใครมีคำถามอะไรก็ไปถามในคลาสได้เลยคือจะบอกว่าปัญญาไม่มีราคาหลักพัน
อันนี้คือคลาสอะไรคะ อ๋อ
แต่นี่คือให้โอกาสแล้วเนาะให้ทุกคนได้เขาเรียกว่าถามในสิ่งที่ตัวเองติดอยากถามอะไรก็ถามในคลาสก็คือจะ
อืม
ยกคำถามมาตอบกันเลย ก็คือเอาง่ายๆคือเอาบทสรุปของทุกๆคลาสอะที่เราเรียนรู้ละเอียดลึกอะ
ใช
มาต่อบ shortcut ให้เลยถ้าใครอยากได้
ใช่ใช่
shortcut นักก็ไปฟัง ไปถามในเกิดใหม่ไปไพศาลภาค
อืม
5จะบอกว่า ไม่ให้มองข้ามเรื่องราคาคุณจะได้พบปัญญาที่ไพศาลเนาะแต่ถ้าคุณเขาเรียกว่าแค่
อืม
5,555 เนี่ยยังไม่ได้ฟังในปัญญาแพงอ่ะ
อืม
ก็เหมือนกับเขี่ยเพชรออกไปของดีงามฟังว่าของดีงามเนี่ยมันให้สำหรับเฉพาะผู้ที่เห็นคุณค่าแล้วก็ลงทุนในตัวเองเท่านั้นหมายถึงว่าเห็นคุณค่าในปัญญาเนาะก็ถึงได้เจอกัน
ใช่ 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 ใช
โอเค
่ใช่
อ่ะวันนี้ก็มาด้วยละ
แล้วก็กายทองคำไง
กายทองคำวันนี้ให้โปรสุดท้าย 14,444 ภายในเที่ยงคืนวันนี้บทย่อยนะบทเต็ม
กายทองคำเพราะว่าคุณครูพูดถึงกายทองคำด้วย
55,555
อืม
55,000ก็ถือว่าถูกมากเพราะอะไรรู้มั้ยค่าแพงค่ารักษาแม่งแพงกว่าไพศาลเป็น้ล้านล้าน
โอ ยใช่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 
เทียบไม่ติดกับปัญญาเนาะ
ใช่
ถ้าใครอยากแก้ข้างนอกก็ไปที่อื่นก่อนได้
ใช่
ไม่ว่ากันเนาะรักทุกคนเลยไปแล้ววันนี้เดี๋ย้ว
ใช่ ได เดี๋ยวค่อยมาใหม่เนาะ
หม่ำๆก่อนนะลูกนะ
มาใหม่ก่อนนะ
เดี๋ยววันนี้อาจจะมีไลฟ์ก็ได้เดี๋ยวลองดูในเกิดใหม่ไพศาลภาค 5แล้วกันนะใครอยากติดตามก็พิมพ์เลยว่าติดตามแล้วก็ฝากแชร์เพื่อนๆด้วยใครแชร์ไปให้เพื่อนได้มาลงด้วยกันเนาะก็ให้ 5,222 แล้วกันเนาะถ้ามากับคู่กับเพื่อน
ค่ะ
5,222 วันนี้เที่ยงคืนวัน
นี
นี่โอ่เคแล้วเจอกัน
เอ
ใครมีคำถามอะไรก็เจอกันในคัส
เอ
บ๊ายบาย
ปีนี้เลยนะ เอาไหม
จุ๊บจุ๊บ
อ่ะ
เอ คูมปาด
ไว้
ดับ